สวัสดีค่ะสำหรับคนที่มีอาการปวดหลังนะคะ คลิปนี้นะเอาท่าแก้ปวดหลังง่ายๆมาฝากค่ะ นอกจากจะคลายกล้ามเนื้อหลังแล้วนะคะท่าพวกนี้ยังช่วยลดเอวได้อีกด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำพร้อมกันนะคะ เราเริ่มท่าแรกจากท่านอนเลยค่ะ กางแขนระดับไหล่ แล้วหายใจเข้างอขาซ้ายเข้ามาหาตัวก่อน หายใจออกบิดเข่าไปทางด้านขวาค่ะ ใช้มือขวาผลักเข่าดันลงไปที่พื้น หันหน้ามองไปทางมือซ้าย กดลงได้แค่ไหนเอาแค่นั้นค่ะ ค้างไว้นะคะ 15 วินาทีถึง 1 นาทีค่ะ วันนี้นานานับ 1 ถึง 15 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 กลับตรงกลางค่ะ แล้ววางขาลง เปลี่ยนข้างค่ะ งอเข่าขวาเข้ามาหายใจเข้า หายใจออกเราบิดเข่าไปทางด้านซ้ายค่ะ มือซ้ายผลักเข่าดันลงไปเท่าที่ไหว พยายามกดหัวไหล่ไว้นะคะ แล้วหันหน้ามองมาทางมือขวา อย่าลืมเขม่าท้องเอาไว้ด้วย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 กลับตรงกลางค่ะ วางขาลง คราวนี้งอเข่าสองข้างเข้ามาหาตัวเลยนะคะ เอามือกอดเข่าท่าที่สองค่ะ แล้วเราวนเข่าไปทางด้านขวาค่ะ กลิ้งหลังของเรานะคะ กลิ้งไปที่พื้นวนไปทางด้านขวาเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สลับข้างวนค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 กลับตรงกลางค่ะ คลายขาสองข้างออกไป คราวนี้เราพลิกตัวนอนคว่ำค่ะ สำหรับคนหลังแข็งหลังตึงนะคะ ท่านี้เรากดข้อศอกค่ะ ยืดอกขึ้นมา เท้ากว้างประมาณสะโพกนะคะ อย่าให้ขาชี้ ตามองตรงไปข้างหน้าหายใจเข้าออกลึกค่ะท่านี้สำหรับคนที่มีอาการปวดหลังแล้วก็หลังแข็งหลังตึงมากๆนะคะมันยืดขึ้นมาเป็นท่างูแบบนี้ไม่ได้นะคะเราวางข้อศอกลงไปค่ะ เป็น baby cobra เนาะหรือบางคนก็เรียกว่าท่าสฟิงค์ถ้ามันจะชื่อท่าอะไรก็แล้วแต่แต่จำไว้ว่าท่านี้นะคะทำแบบนี้คือท่าที่ช่วยให้แก้ปวดหลังคลายกล้ามเนื้อหลังนะคะเป็นท่าผ่อนคลายค่ะ นับ1 ถึง 10นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วลงค่ะ คราวนี้ถ้าใครมีกล้ามเนื้อหลังที่ยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะใช้มือกดพื้นประมาณใต้หัวไหล่เก็บข้อศอกไม่กางศอกไปนะคะเก็บศอกกลับเข้ามาเท้ากว้างประมาณสะโพกเหมือนเดิมวางหลังเท้าลงไปค่ะหายใจเข้ามือผลักยืดอกขึ้นกดไหล่ให้ห่างจากหูนะคะอย่าให้ไหล่มันยุ่ลงไปนี้กดแล้วเปิดอกงอข้อศอกบีบลำตัวไว้นะคะส่วนใครที่หลังยืดหยุ่นดีมากก็เหยียดแขนตึงได้ใครที่ปวดหลังนะคะหลังแข็งหลังตึงงอข้อศอกลงมานิดนึงแนบข้างลำตัวไว้แล้วเงยหน้าคอตึงค่ะ หายใจเข้าออกลึกนะคะไม่กั้น 1 2 3 4 5 6นานๆถึง15นะคะ7 8 9 10 11 12 13 14 15ลงค่ะ ปลายเท้าจิกพื้นมือผลักพื้นตั้งเข่าขึ้นมาค่ะคราวนี้เรายกหัวเข่านะคะตั้ง position ที่ดีก่อนแขนแนวเดียวกับไหล่เข่าแนวเดียวกับสะโพกค่ะปลายเท้าจิกพื้นยกหัวเข่ากดส้นเท้าโค้งตัวไปด้านหลังพยายามกดตัวลงไปค่ะ ได้ไหนเอาแค่นั้นเลยหายใจเข้าออกลึกค่ะระวังทำเขม่าท้องไปด้วย แล้วนับถึง15นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15แล้ววางขาวางตัวลงมาค่ะคราวนี้เราหมุนตัวลงมานั่งเลยค่ะขัดสมาธิชั้นเดียว มือวางเข่าค่ะแขนขวายกขึ้นหายใจเข้าหายใจออกเอียงตัวลงด้านซ้ายค่ะหันหน้ามองผ่านท้องแขนขึ้นไปบนเพดานเรากดลงได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะบางคนวางศอกไม่ได้มันตึงมากเนาะก็งอนิดเดียวค่ะเอาแค่ตัวเองตึงเนาะใครวางได้วางลงไปเลยค่ะ1 2 3 4 5แล้วคืนค่ะลดมือสลับข้างแขนซ้ายยกหายใจเข้าค่ะหายใจออกงอข้อศอกขวากดตัวลงไปเท่าที่ได้ค่ะ1 2 3 4 5แล้วขึ้นค่ะ ลดมือลง คราวนี้เรายืดขาสองข้างออกไปด้านหน้านะคะ ท่าสุดท้ายแล้วค่ะ หายใจเข้าสองแขนยกขึ้น ยืดหลังขึ้นค่ะ พยายามนั่งให้หลังตรง หายใจออกแขม่วท้องเราโน้มตัวลงไปข้างหน้า มือจับเท้านะคะ ใครจับไม่ถึงเอาผ้ามาคล้อง หรือจับตรงหน้าแข้งได้ค่ะ หายใจออกแขม่วท้องเราค่อยๆก้มลงไป ก้มได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ยกตัวขึ้นมาค่ะ หลังตรงแล้วผ่อนลมหายใจออก ลองเอาท่าเหล่านี้ไปทำดูนะคะ ทำเป็นประจำทุกวันค่ะ ถ้าเวลาน้อยนะคะ ก็สามารถเลือกท่าหรือ2ท่าเอามาฝึกได้นะคะ ทำท่าละประมาณ 10-15 ครั้งค่ะ แล้วก็ส่วนเวลาค้างท่าเนี่ยก็แล้วแต่เราไหวเลย 15 วินาที 1 นาทีค้างท่าได้เลยนะคะ ถ้าวันไหนเวลาเยอะสามารถทำครบทุกท่าได้เลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงหายปวดหลังแล้วก็มีเอวกันค่ะ และเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ